พอดีไปเจอกระทู้หนึ่งนะครับในพันทิปเนี่ยเขาบอกว่าข้าราชการมีข้อดีตั้งมากมายทำไมคนถึงไม่อยากเป็นกัน แล้วเขาก็ list มาเป็นข้อข้อผมก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ก็มาสะดุดข้อสุดท้ายนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอไล่ฟังก่อนนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะเป็นข้าราชการนะครับข้าราชการไม่โดน lay off ไล่ออกการันตีได้ถึงอายุ ทำงานได้ถึงหกสิบปี อันนี้ก็ค่อนข้างจริงนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดท่านตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ประพฤติผิดไม่นอกลู่นอกทางท่านก็จะอยู่ได้ไปตลอดนะครับแต่สำหรับบางคนอาจจะเกิดความซวยนะครับที่ไปทำความผิด หรือเขาเรียกนะครับอ่ะถ้าถ้าผิดร้ายแรงเนี่ยถูกไล่ออกนะครับไม่ได้รับบำนาญนะครับแต่ถ้าเกิดถูกให้ออกหรือปลดออกเนี่ยถ้ามีเวลารับราชการเกิน ยี่สิบสี่ ปี หก เดือนมีสิทธิ์รับบำนาญนะครับส่วนบำนาญจะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับก็พอได้รับบำนาญปุ๊บก็โอเคถูกไหมครับนะ ดังนั้นการเป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องมีวินัยนะครับรักษากฎระเบียบแล้วก็ไม่นอกลู่นอกทางนะครับเพราะคนที่นอกลู่นอกทางมีโอกาสโดนไล่ออกนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่ะต่อไปทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์พักผ่อน หลัง สิบหก สามสิบ พักผ่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นบางคนนะครับ ข้าราชการบางหน่วยก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ข้าราชการบางหน่วยเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับบางหน่วยมีหน้าที่ที่เขาเรียกนะครับอย่างเช่นเกิด น้ำท่วมอุทกภัยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า คือหน้าที่ของเราทำงานเช้าเย็นก็จริงแต่พอถึงเวลาปุ๊บด้วยความที่เราเป็นข้าราชการเป็นเขาเรียกนะครับมียุทธอาวุธยุทโธปกรณ์ถ้าเป็นกลาโหมเนี่ยทหารเนี่ยเป็นหน่วยที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งสามารถเอาไปทำงานพวกนี้ได้ก็คือพูดง่ายๆคือ ข้าราชการเกือบทั้งหมดนะครับมีหน้าที่ที่จะคอยทำให้ ประเทศนะครับประชาชนเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสงบสุขนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่ภัยพิบัติหรือว่าความไม่สงบเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของข้าราชการครับข้าราชการที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะข้าราชการที่ สมองดีอาจจะต้องใช้หัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาเรียกนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับมันอาจจะต้องมีบ้างนะครับยกตัวอย่างถ้าท่านมีเพื่อนที่เป็นตำรวจหรือว่าเป็น คุณหมอพยาบาลเนี่ยลองถามเขาดูนะครับว่า ช่วงสงกรานต์หยุดยาวเนี่ยเขาได้พักไหมนะครับผมเองนะครับจำได้ว่า สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ยช่วงสงกรานต์เนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีลาดตระเวนมีทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดนะครับดังนั้นข้าราชการบางหน่วยก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะยังได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับ อ่ะต่อไปเรื่องการรักษาพยาบาลฟรีตลอดชีพครอบครัวรักษาได้อันนี้จริงนะครับแต่ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสิทธิการรักษาข้าราชการเนี่ยไม่ได้เบิกได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าเฮ้ยป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็รักษาฟรีจนหายทั้งหมดนะครับ มันมีบางโรคบางอย่างที่เบิกไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับแต่เท่าที่ทราบเนี่ย มีคนเคยบอกว่าสิทธิข้าราชการเนี่ยสิทธิข้าราชการกับสิทธิบัตรทองเนี่ย <laughs> ใกล้เคียงกันเลยนะครับเบิกยาอะไรได้เหมือนกันใกล้เคียงกันเลยแต่ข้าราชการจะดีอย่างหนึ่งก็คือพอเป็นข้าราชการปุ๊บเนี่ย บางคนบางตำแหน่งก็คือจะมี connection นะครับดังนั้นการที่จะได้ สิทธิพิเศษก็มันก็เป็นเรื่องเขาเรียกนะครับมันก็เป็นเรื่องอสำหรับ ส่วนบุคคลนะครับซึ่งบางคนก็ใช้สิทธิพิเศษบางคนก็ไม่ใช้ทำเหมือนประโยชน์อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งคนที่ตำแหน่งสูงๆตำแหน่งสำคัญนะครับการที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยนานๆเนี่ยมันกระทบกับการทำงานนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มักจะมีความคิดว่าเอ้ยผู้บังคับบัญชาหรือว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยต้องรีบดูแลให้ดีให้หายนะครับเพราะว่าเวลาของท่านการที่ท่านไปประชุมครั้งหนึ่งการที่ท่านไปเจรจาอะไรพวกนี้ครับมันมีความสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าเฮ้ย ข้าราชการเหมือนกันรักษาเหมือนกันอะไรอันนี้อาจจะมีข้อแตกต่างนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ อ่ะสุดท้ายข้อนี้แหละที่จะเป็นประเด็นที่คุยกันบอกว่าแก่ไปได้รับบำนาญตลอดชีพ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ต่อเดือนไม่ต้องวางแผนการเงินไม่อดอยากนะ อันเนี้ยไม่จริงนะครับไม่จริงอย่างหนึ่งก็คือ ข้าราชการน่ะเวลารับบำนาญน่ะคือด้วยความที่บางคนรับราชการแค่สิบปีก็ได้บำนาญแล้วนะครับบางคนรับราชการแป๊บหนึ่งก็ลาออกนะครับแล้วก็รับเบี้ยหวัดอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันก็มีเกณฑ์กันได้บำนาญแต่เขาจะได้บำนาญเนี่ยขั้นต่ำนะครับซึ่งขั้นต่ำปัจจุบันก็คือเกณฑ์การครองชีพก็คืออยู่ที่ เมื่อก่อน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ปรับมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับในช่วงต้นปีครับ ตอนนี้เกณฑ์ขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงข้าราชการข้าราชการส่วนใหญ่นะครับเอาระดับสูงๆเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับจะไปตันที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย เนี่ยถ้าเขามีเวลาราชการนะครับตามสูตรนะก็คือห้าสิบปีนะครับ เขาก็จะได้เงินเดือนรับเงินเดือนเต็มเพราะว่าสูตรการคำนวณบำนาญคือเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาราชการหารด้วยห้าสิบนะครับดังนั้นข้าราชการทหารบางคนที่เงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย แล้วเขารับราชการสักสามสิบห้าปีแล้วก็ได้ไปอยู่พื้นที่เสี่ยงหรือว่าไปทำอะไรได้ได้บรรทวีคูณเข้ามาอีกสิบห้าปีเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยห้าสิบปีเขาก็จะสามารถรับเงินเดือนเต็มนะครับแต่ข้าราชการยุคใหม่นะครับที่เป็นสมาชิกกบขเขามีการเปลี่ยนแปลงสูตรการคำนวณบำนาญนะครับก็คือข้าราชการที่บรรจุหลังปี สี่สิบเนี่ยจะเป็นสมาชิกกบขเขาใช้สูตรการคำนวณว่าเฮ้ย เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนนะหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยเอามาเฉลี่ยกันนะครับแล้วก็มาคูณด้วยเวลาราชการหารด้วยห้าสิบนะครับ ทั้งนี้จะจ่ายไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเอาง่ายๆเอาแบบเต็มแม็กซิมัมเลยสมมุติว่าใครที่เงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย เนี่ย สูงสุดละนะครับมันอาจจะมีสูงกว่านี้นะก็จะเป็นพวกเป็นศาลหรือเป็นอะไรพวกเนี้ยครับสมมติว่าเงินเดือนเขาสูงเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย อาตีกลมๆว่า เจ็ดหมื่น ถ้าเป็นข้าราชการยุคก่อนนะครับไม่เป็นสมาชิกกบขเนี่ยบำนาญเขาก็จะได้ สมมุติว่าเขามีเวลาราชการสามสิบห้าปีแล้วมีวันทวีคูณอีกสิบห้าปีก็ได้ประมาณสักห้าสิบนะครับก็คือ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย คูณด้วยห้าสิบปีนะครับแล้วก็หารด้วยห้าสิบ เขาก็จะได้บำนาญรับเต็มนะครับก็คือประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท แต่ สำหรับสมาชิกกบขนะครับทำงานเหมือนกันเวลาราชการเหมือนกันมีวันทวีคูณเหมือนกัน เขาจะได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เจ็ดหมื่น ก็ตกประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับดังนั้นข้าราชการยุคใหม่นะครับก็จะมีบำนาญแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับไปจนถึงประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ห้าหมื่นสี่พัน ราวๆนี้นะครับ ถัดมานะครับไม่ต้องวางแผนการเงินไม่อดอยากอันเนี้ยก็เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นความเชื่อที่ผมไม่บอกว่าผิดแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อแบบหนึ่งนะครับ แต่ความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ถ้าเราไม่วางแผนทางการเงินนะครับเราวางแผนแบบง่ายๆก็คือได้เท่าไหนใช้เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราเกษียณมาแล้วบำนาญ สามหมื่น แล้วก็คิดว่าเฮ้ย สามหมื่น เราจะใช้ไงให้มันพอใช้ไงให้มันพอใช้ไงให้มันพอ วางแผนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ประเด็นก็คือ ถ้าท่านไม่มีก๊อกสำรองไม่มีเงินอื่นๆเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดฉุกเฉินเนี่ยท่านต้องกู้ถูกไหมครับเมื่อท่านต้องกู้เนี่ยด้วยความที่เวลาเราเรายังเป็นข้าราชการยังทำงานอยู่เนี่ย เราก็จะได้รับการปล่อยกู้แล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็เคลียร์หนี้สินหมดแต่สำหรับเมื่อเป็นผู้รับบำนาญนะครับการที่จะผ่อนเนี่ยมันเริ่มกู้ยากละไม่มีใครจะปล่อยละเพราะว่ากลัวว่าเรากู้เรากู้ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ตายก่อนนะครับดังนั้นมีโอกาสที่เขาจะสูญเสียเงินเขาก็ไม่ค่อยปล่อยกู้หรือปล่อยก็ดอกแพงอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเมื่อเป็นข้าราชการยุคใหม่นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้อง วางแผนทางการเงินนะครับวางแผนการเงินก็หมายความว่าเฮ้ย เราวางแผนในวัยเด็กนะเราวางแผนที่จะออมเงินเก็บเงินยังไงให้เงินตอนที่เกษียณมีเงินเยอะๆนะครับและเมื่อเราไปวางแผนในตอนใกล้เกษียณมันก็จะเป็นการวางแผนอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเอ้ยเราจะเกษียณแล้วนะทรัพย์สมบัติที่เราสะสมมามีเท่านี้เงินบำนาญมีเท่านี้เงินกบขมีเท่านี้ที่ดินเท่านี้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมีเท่านี้ แล้วเราคิดว่าเราจะตายตอนอายุเท่าไหร่แล้วเราก็มาวางแผนบริหารจัดการว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเราวางแผนว่าจะตายตอนอายุแปดสิบนะครับแล้วเราก็เตรียมเงินไว้เท่านี้บังเอิญอยู่ถึงเก้าสิบอยู่ถึงร้อยปี อันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิด เราวางแผนไว้สักตายแปดสิบแต่เราดันตายตอนเจ็ดสิบมันอาจจะมีเงินบางส่วนที่ยังเหลือให้กับทายาทอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความคิดเกี่ยวกับการลงทุนดังนั้นนะครับ การที่เป็นข้าราชการแล้วไม่ต้องวางแผนทางการเงินผมมองว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช่นะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันผิดนะหมายความว่าถ้าท่านไม่วางแผนและท่านใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งท่านเจอปัญหาก็ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าท่านไม่วางแผนทางการเงิน แต่สำหรับใครที่อยากใช้ชีวิตแบบอ่ะมีปัญหาปุ๊บเอาเงินฟาดไปนะครับถึงเวลาแก่มาเกิดบ้านเสียบ้านต้องซ่อมนู่นนี่นั่นท่านก็ถอนเงินเอาไปฟาดไปให้ปัญหามันจบจบไป ท่านจะแก้ปัญหาแบบนี้ก็ได้ แต่ท่านจะต้องเตรียมเงินให้มากพอนะครับพอถึงเวลาก็เอาเงินฟาดไปให้มันจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เชื่อว่าข้าราชการมีข้อดีข้อเสียนะครับ เอกชนก็มีข้อดีข้อเสีย การทำธุรกิจส่วนตัวก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ดังนั้น เราก็มาแชร์และแบ่งปันกัน แล้วเพื่อนๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับการเป็นข้าราชการนะครับ